ซื้อมาถูกใจ
เออ ถูกใจถูกใจ
อืม
ไปโคกินไปหิวอะมีมีครีมด้วยนะ อยากกินครีมไหม ครีม ไม่เอา
มีบาร์ด้วยข้างใน
อร่อยไหมอร่อย
หยกหมวก
เอาน้ำอะไรไปสั่งอ่ะ
แม่ล่มนะตรงนั้น
โอ
ลีเวียยิ้มหวานให้แม่ก่อน
้ ยิ้มวิดีโอนะเนี่ย ยิ้มวิดีโอ
มานี่มานี่เร็วๆลีเวีย ไปดีกว่า เย็นไหม
เดี๋ยวมาเล่นน้ำเย็นไหมลูก อะไรอ่ะ
ลีเวียดู ล่าง ไปเล่นซ่อนแอบดีกว่า ไปหาลีเวียดีกว่า Baby Shark เอาก็ Baby Shark งับเหรอ Baby Shark จะกิน Baby Shark เหรอ Baby Shark พูดออก ไม่เอาลงแล้วนะ ลงเองนะ
ชื่ออะไรลูก ไม่มี ไม่มี ไม่มีจิ้งจก มาดูสิ มาดู มาดู กล้าจับไหมกล้า ชื่ออะไรนะ จิ้งจก อ๋อ รู้ไว้จิ้งจกอ่ะ เออสองตัวน้ำมะพร้าว
ดูเร็ว หันไปหาแม่มัน โอ้โห เยี่ยม ดูดเลย จุ๊บ
อือหือ
จุ๊บหวานไหมลูกหวานไหม
เล่นอยู่ในมุ้ง ยุงก็เยอะโทษ อะไรลีเบีย
กด ช่างใหญ่เอากด โอ้ยเอาน้องมันปีนแป๊บนึงเอากด มึงก็มาถ่ายมันตรงนี้สิ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันปีนว่ะ มาให้เอา มามาตัวนี้ดีกว่า มึงก็มีการ อ๋อ
อืมเก่งมาก
ตรงนี้หมุนไปฝั่งนู้นดิหมุนเข้าตัวเอง เออ อยู่ตรงแถวนั้นแหละ
เขาเอาขึ้นมากินหนึ่ง
เหม็นไหมลีเวีย
หอม เธอเอา อร่อยไหม
อร่อยเหรอ
อร่อย ทุเรียนดูเรียน กัดตรงไหนเธออะ เอาอีกไหม
อิ่มละ
เอาอีกไหม ไม่เอาเหรอ อ่าดีว่ะลีเวียไม่ต้องกินทุเรียนของแพง เอาไปใส่ใต้ตาคืนสิลูก เอาหมวกให้ตาเร็วร้อน มันแรงนะลูก โอ้ โอ้ก็จะเอี่ยมตอนนี้แหละ
เย้ เออมันชอบคลิปนี้แหละ